ในกรณีคุณออ่างท่านถูกกล่าวหาอยู่ว่าท่านเอาเอาไปใช้ในการการฆาตกรรมนะนะครับ ถ้าผลสรุปมันออกมา เป็นอย่างนั้นนะครับ แน่นอนมันชัดแล้วว่าใช้ผิดวัตถุประสงค์ที่ขึ้นทะเบียนไว้นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ท่านก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี ปรับไม่เกินสามแสนหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ในส่วนของคดี ทางด้านพรบวัตถุอันตราย ส่วนคดีอาญาก็ว่ากันไปนะท่านจะฆ่าก็ท่านขอโทษท่านจะไปใช้กี่รายกี่คนก็ต้องเป็นเรื่องของของทางทางวิอาญาครับ
ค่ะขออนุญาตให้ท่านตอบคำถามเมื่อสักครู่อีกสักทีนึงค่ะ การใช้มาตรการพิเศษแนบท้ายใบอนุญาตเหล่านี้ค่ะ เราจะคงใช้ไปจนถึงเมื่อไหร่อย่างไร แล้วหลักพิจารณาจะจะยังไงคะขึ้นอยู่กับอะไร
ครับ มาตรการพิเศษที่ผมได้อธิบายเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะคาดว่าจะเริ่มใช้ตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายนนะฮะทีนี้เราจะรู้หมดนะครับว่าจะเป็นผู้ใช้ รายเล็กรายย่อยทั้งหมดนะครับ จะต้องอยู่ภายใต้วัตถุประสงค์เดียวคือวัตถุประสงค์ ตามที่วัตโพแทสเซียมไซยาไนด์นั้นเนี่ย ได้ขึ้นทะเบียนไว้ว่า ใช้เพื่ออะไร ซึ่งมีแค่ สองเรื่องเท่านั้นเองเรื่องที่หนึ่งคือใช้ในงานอุตสาหกรรมงานอุตสาหกรรมเนี่ยมีผู้ใช้อยู่สองกลุ่มก็คือโรงงานกับกิจการ ชุบล้างโลหะเล็กๆหรือร้านทองที่ผมพูดถึงนะแต่อีกอันหนึ่งใช้ในห้องแลบนะครับ